ทางมาจากอำเภอทุ่งใหญ่ มาเยี่ยมบ้านผมเราสองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ ดีใจมากเพื่อนได้มามาเยี่ยมถึงบ้านเรือน ผม ตอนนี้ทำหน้าที่ก็คือขับเคลื่อน โครงการขุดคลองไทยเพื่อให้มีการสร้างคลองไทยเกิดขึ้น
คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย
ผ่าน
ยิ่งจากมาไกล
ประเทศไทยเพื่อเป็นเส้นทางลัดในการเดินเรือมหาสมุทร
ดีใจเมื่อได้เจอกัน
อยากจะ
ไทยถามทุกสุข
เห็น ความก้าวหน้าของประเทศของเรา
เรื่องราวเก่าๆเรานั้น
ผม ขอถามเพื่อนสักหน่อยว่าเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างที่เกี่ยวกับ
ย้อนความผูกพัน รอยยิ้มนั้น ยังจำได้ดี
โครงการขุดคลองไทยที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา
ครับก็
ครับผม
สวัสดีครับหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักผมนะครับผม คุณครูศุภชัยนะครับครูศุภชัย เครือจันทร์
อืม
นะครับวันนี้เข้ามาร่วมเสริมกำลังใจให้กับเพื่อนนะครับเพื่อนนะครับท่านท่านร้อยตรีฟื้นทองเกื้อนี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่วัยรุ่นนะครับแล้วก็ติดตามคนซึ่งเสียสละเพื่อส่วนรวม
โอเค ครับผม ครับผม ครับ
ทีนี้ทำไมต้องมีคลองไทย
อืม
ผมติดตามเรื่องนี้มานานพอสมควรแล้วเคยไปร่วมประชุมที่สมาคมแถวใต้
อืมอืม
มาครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ
เมื่อปีเมื่อปีหกหนึ่งหกสองนะครับจำไม่ได้ ก็พยายามขับเคลื่อนแต่ณณวันนี้ก็ยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่เพราะว่าการเมืองเปลี่ยนขั้วทีนี้
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม
ถามว่าคลองไทยได้ประโยชน์อะไรบ้าง
อืม
แน่นอนครับเราจะมีเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
วันนี้ทำไมประเทศไทยไม่เป็นแบบสิงคโปร์บ้าง นี่คือสิ่งที่เราอยากอยากจะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางครับให้เรือสามารถตัดผ่าน
อยากเห็นนะนะ อืม
นะครับจากอินเดียทะเลอินเดียนะครับมาสู่มหาสมุทรแปซิฟิกมันจะย่นระยะทางได้
อืม
ในทีนี้มันจะเกิดรายได้กับพี่น้อง
อ่า
สองฝากฝั่งขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนจัดการไม่ยากเลยแต่วันนี้หลายคนทำการเมืองใช่ไหม
อืม
บ้านเมืองจึงไม่เจริญก้าวหน้า
คลองไทยเลยยังไม่ได้สร้าง
ครับเพราะนี้ถ้าทุกคนมีหัวใจรักประเทศไทยจริงๆตั้งใจจริงๆเข้ามาศึกษาจริงๆคลองไทยต้องผ่าน
อืม อืม
นะครับเหมือนตัวอย่างหลายๆพื้นที่ผมไม่ยกตัวอย่างนะครับเช่นสนามบินหนองงูเห่าเห็นไหมครับไม่เคยผ่านมาได้เลยแต่เมื่อมีคนกล้าตัดสินใจมันก็สำเร็จได้เพราะฉะนั้นคลองไทยก็ไม่ใช่เรื่องยาก
อืม อืม สนามบินสุวรรณภูมิอะนะ
ครับ ครับทุกอย่างมันดำเนินการได้เพราะฉะนั้นวันนี้มันอยู่ที่คนกล้าเสียสละเพื่อประเทศชาติหรือไม่
อืมใช่ อืม
ผมเองเป็นคนตัวเล็กๆถ้าเมื่อไหร่มีโอกาสผมจะเข้าขับเคลื่อนเต็มที่แต่ณวันนี้เราเป็นเพียงแค่ประชาชนธรรมดาให้กำลังใจและทุกเวทีที่คลองไทยจัดสัมมนาผมพร้อมเข้าร่วมให้แนวคิดให้วิธีการแล้วปลูกฝังกับพี่น้องว่าวันนี้คลองไทยคือของเราถ้าอยากจะให้ประเทศไทยขับเคลื่อนได้ด้านด้านด้านเศรษฐกิจต้องเอาภาคใต้เป็นหัวรถจักรในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นคลองไทยเป็นตัวฉุดให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้วันนี้มีตัวอย่างคลองสุเอซก็ดีคลองอะไรต่อมีอะไรคลองปานามาก็ดีวันนี้ประเทศเหล่านั้นเขาเจริญกันหมดแล้วทำไมประเทศไทยจึงล้าหลังอย่างนี้ปัญหาก็คือการคอร์รัปชัน
อืม อืม อ่า
นะครับคอร์รัปชันตั้งแต่นโยบายทุกเรื่องนะครับถ้าคิดเรื่องผลประโยชน์โอเคทำไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราเข้ามาในวันนี้มาขับเคลื่อนในฐานะองค์กรภาคประชาชน
อืม ใช่ใช่
นะครับ ผมเป็นผู้แทนนอกสภานะครับผมกับเพื่อน
<laughs> พูดได้แล้ว
เนี่ยผมกลับเรียนด้วยความเคารพวันนี้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวถ้ามีโอกาส
ครับผมขอสนับสนุนนะครับ
ได้เป็นแน่ ครับผม
เพื่อนผมนะครับ
เออ
ร้อยตรีฟื้นนะครับอย่างเต็มที่และคณะทั้งหมดเลยครับแล้วก็จะขับเคลื่อนไปทุกอำเภอนะครับอำเภอไหนที่จะประชุมถ้าให้โอกาสผมผมก็จะเข้าไปแสดงทัศนะในเชิงบวกนะครับเอาหลักวิชาการเอาเรื่องราวเชิงบวกเอาข้อเอานวัตกรรมระดับโลกมาคุยกันว่าประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานขอบคุณคนถ่ายด้วยนะครับท่านร้อยตรีฟื้นนะครับก็
ครับ อ่า อ่า อืม อืม ครับผม ขอขอบคุณครับ <laughs> ครับ
ขอโอกาส จะไปธุระต่อนะครับทำทำงานต่อเพื่อสังคมเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ได้นะ
โอเค
<laughs>
ปิดเลยยักษ์ มันปิดเตี้ย
เออเก็บตา
ก็อยากก้อน
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค นี่ครับทีมงาน
กับ
ครับผมครับครับโชคดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับตั้งใจตั้งใจซึ่งผมถ้าไปทางนี้ผมไม่เอาคนไปได้ไหม